The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ตั้งแต่ลูกจำความได้ ลูกเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับความอบอุ่นหรือสัมผัสจากพ่อแม่เหมือนเด็กทั่วไป ลูกไม่เคยได้รับการกอดไม่เคยได้รับการป้อนข้าว หรือแม้แต่การตีด้วยความรักจากผู้เป็นพ่อแม่เลย อีกทั้งลูกยังไม่มีโอกาสได้รู้ด้วยซ้ำว่า พ่อแม่ลูกหน้าตาเป็นอย่างไร เพราะแม้แต่รูปถ่ายของท่านลูกเองก็ยังไม่มี รู้แต่ว่าพ่อได้ทิ้งแม่ของลูกไป ในขณะที่ลูกอยู่ในท้องแม่ได้เพียงไม่กี่เดือน โดยที่ลูกก็ไม่ทราบค่ะว่าเพราะอะไรพ่อถึงทำเช่นนั้น แต่หลังจากพ่อทิ้งแม่ไปแล้วไม่นานนัก แม่ก็ได้ให้กำเนิดลูกออกมา จากนั้นแม่ก็เริ่มป่วยกระสอบกระแสะเจ็บออดๆแอดๆอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเสียชีวิตในช่วงที่ลูกอายุได้เพียง3 ขวบเท่านั้น นับจากนั้น ชีวิตลูกก็ต้องระหกระเหินเร่ร่อนไปอยู่กับญาติหลายคน โดยที่ลูกต้องช่วยเขาทำงานหนักทุกอย่าง ตั้งแต่ปัดกวาดเช็ดถูทำกับข้าวล้างจาน เจ้าเรือบรรทุกข้าวไปโรงสี ทำขนม เลี้ยงหมู ของหมูหมู ทำนาจนเหงื่อโทรมกาย อีกทั้งยังต้องเดินไปหาบน้ำจนตัวเอียง มาให้คนในบ้านใช้ทุกวัน ตักน้ำอย่างเงี้ยวันละหลายกิโล แม้ลูกจะลำบากสักเพียงใดลูกก็ต้องทน เพราะความที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่เหมือนคนอื่นๆเขา ทำให้ลูกมีสิทธิ์คิดได้เพียงแค่ว่าเขายอมให้เราอยู่ด้วยมันก็ดีถมเถแล้ว แต่เวลาทุกข์ใจนี่สิคะ ลูกไม่รู้จะไปปรึกษาใครได้อย่างสนิทใจ ลูกจะเหมือนคนเก็บกบสะสมความทุกข์ไว้คนเดียว กดลงไปเท่าไหร่มันก็ท่วมท้นออกมาเป็นน้ำตา ลูกพยายามถามไถ่ข่าวคราวของพ่อจากคนรู้จักอยู่ตลอดเวลาที่มีโอกาส จนกระทั่งวันหนึ่งลูกได้ทราบว่า ลูกจะไม่มีวันได้เห็นหน้าพ่อแท้ๆชั่วชีวิตเพราะ พ่อก็ได้ตายไปแล้ว และตั้งแต่เล็กๆเพื่อนๆที่โรงเรียนก็ชอบล้อว่าลูกเป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่ จนกระทั่ง วันหนึ่ง ลูกไปเจอคุณหมอ คุณหมอท่านนี้ ได้ทักลูกขึ้นมาว่า เป็นกำพร้านี่ แล้วอยากมีพ่อมีแม่ไหมล่ะ หมอท่านบอกว่า <laughs> ให้ไปทำสังฆทาน <laughs> กับวัดที่มีต้นโพ นี่ เมื่อ <laughs> ทำเสร็จแล้วก็ไปจุดธูป อธิษฐาน ใต้ต้นโพแล้วก็ให้นึกถึงพ่อกับแม่ แล้วอธิษฐานให้ใบโพหล่น ปกติมันก็หล่นไหม ต้องหล่น แล้วให้เอามือเนี่ยไปรองรับมาสองใบอย่าให้ตกถึงพื้น แล้วใบที่หนึ่งมาเขียนชื่อพ่อ อีกใบหนึ่งให้เขียนชื่อแม่ จากนั้นให้เอาอะไรทับไว้จนใบโพแห้ง เหมือนร่มโพอะไรเงี้ยนะจ๊ะ แล้วค่อยเอามาเลี่ยมห้อยคอ <laughs> ติดตัวไว้ ทำอย่างนี้พ่อกับแม่ก็จะมาอยู่กับเรา นี่ก็เป็นที่คุณหมอท่านก็แนะนำดีนะ และท่านจะติดตามคุ้มครองเราตลอดไป ลูกที่ทำ <laughs> ทำไหม ทำเช่นนั้นตามที่หมอดูบอกทุกอย่าง เพราะท่านเป็นหมอดู จนกระทั่งความรักและความคิดถึงพ่อแม่ ได้มีชีวิตขึ้นมาจริงๆคือ มีต้นโพต้นเล็กๆงอกขึ้นอย่างประหลาดสองต้น เอาแล้ว ตรงรอยแตกของปูนที่ไม่มีดินบนดาดฟ้าของบ้าน ซึ่งก่อนหน้านั้นคนงานได้ไปแซะทิ้งหลายครั้งแล้ว แต่ต้นโพต้นนี้ไม่ยอมตาย ยังคงกลับมางอกใหม่อยู่เรื่อยๆจนคนงานนี่ยอมแพ้ต้องมาบอกลูก พอลูกไปดูลูกจึงรีบนำต้นโพนั้นมาปลูกใส่กระถางบูชาไว้นึกถึงพ่อกับแม่จนถึงทุกวันนี้ค่ะโอ้ นอกจากลูกจะเป็นคนอภัพไม่มีพ่อแม่แล้ว ยังอภัพอีกเรื่องหนึ่ง อาภัพเรื่องชีวิตคู่ คือ นับตั้งแต่ลูกได้อยู่กินกับสามีคนแรก จะเรามีลูกด้วยกัน2 คน สามีก็เปลี่ยนไป คือเอาแต่ดื่มเหล้าติดพนันผลาญเงินทองที่หาไม่ได้จนไม่เหลือ จนลูกและเขาต้องทะเลาะกันอย่างรุนแรงบ่อยมากแต่เดิมก็เริ่มรักกันแล้วนะ พอมีลูกด้วยกันก็เปลี่ยนแปลงไปแต่เหตุนี้จึงทำให้ลูกตัดสินใจไม่ทนอยู่กับเขาแล้ว จึงหนีเขาออกมาโดยทิ้งให้ลูกๆอยู่กับเขา แล้วก็เริ่มชีวิตคู่ใหม่ ในครั้งที่สอง ลูกก็ยังได้สามีที่ติดพนันอีก แล้วก็ไม่ขยันทำงานอีก ลูกจึงต้องแยกทางกับเขาอีกทั้งๆที่เราได้มีลูกด้วยกันแล้ว1 คน ต่อมาลูกก็ได้มาเริ่มต้นชีวิตคู่ อีกนี่เธอหาคู่ในอุดมคติ ในครั้งที่สาม กับพ่อม่ายลูกติด ซึ่งก็เธอสมหวังแล้ว คือสามีคนปัจจุบันของลูกเอง แต่ก็ยังมีปัญหาอีกเหมือนกัน แต่ปัญหาไม่ได้เกิดขึ้นจากสามี เกิดตรงที่ลูกติดสามีเนี่ย พ่อม่ายลูกติด ซึ่งไม่ชอบลูกเอาซะเลยเนี่ยเขาก็ดื้อแล้วก็ไม่ยอมเชื่อฟังอะไรลูกเลย เราขัดแย้งกันในทุกเรื่องพูดกันไปคนละทิศคนละทางเลย เพราะกลัวว่าจะมาแย่งความรัก ของพ่อจากเธอไป จนลูกคิดว่าลูกและเขาคงจะทำกรรมอะไรร่วมกันมาจากสักอย่าง แต่ลูกก็ไม่เคยทำร้ายเขาเลยแม้เขาจะร้ายกับลูกสักเพียงใด เพราะลูกเชื่อว่ายังไงความดีก็ต้องชนะ สักวันหนึ่ง ซึ่งเธอชนะไหม ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะเพราะเมื่อการเวลาผ่านไป ความดีที่ลูกทำกับเขาอย่างบริสุทธิ์ใจ บวกกับที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ประตูใจเริ่มแง้มเปิดรับอะไรมากขึ้น รับคำแนะนำที่ดีมากขึ้น ทำให้ปัจจุบันนี้เราเข้ากันได้ดีมากๆค่ะ แต่วันนี้ลูกมีฐานะและชีวิตที่ดีขึ้นในหลายๆด้าน นั่นมันเป็นอดีตที่ดีไปแล้ว ปัจจุบันลูกทำเหมืองพลอย และเนื่องจากลูกอยู่ในวงการค้าพลอยนี่เอง ลูกก็มีเรื่องพลอยๆเนี่ย เกี่ยวกับพลอยสีน้ำเงินอมม่วง ขนาด 5,000 กะรัต เท่ากับ1 กิโล ที่จะขอเล่าต่อไปนี้ค่ะคือ พลอยก้อนนี้เนี่ยมีคนมาเสนอขายลูก เขาบอกว่ามีชีปะขาวมาเข้าฝันให้เขาไปขุด แล้วให้เอาไปขายเพื่อนำเงินมาสร้างศาลาวัด แต่ลูกไม่รับซื้อค่ะ เพราะถ้าลูกซื้อเอาไว้มันก็ไม่ยุติธรรม เพราะราคาที่เขาเสนอขายนั้นมันถูกเหลือเกิน แต่หากลูกจะซื้อไว้ในราคาแพงเหรอ ลูกก็ยังไม่พร้อมทางด้านการเงิน ลูกจึงพูดขึ้นว่า หากพลอยนี้จะเป็นสมบัติของลูกจริงก็ขอให้ลูกได้ครอบครองสิ่งนี้ได้อย่างสบายใจ ซึ่งมันน่ามหัศจรรย์ต่อมาไม่นานนัก สามีของลูกก็ไปได้พลอยที่พม่ามาในราคาถูก ทำให้ลูกก็ถึงตกตะลึงเพราะว่าพลอยก้อนนี้มีลักษณะเหมือนกับพลอยก้อนเดิมที่ลูกปฏิเสธไปเกือบทุกประการ แต่ว่าขนาดใหญ่กว่าเท่านั้น ซึ่งการได้ของอย่างประหลาดใจในทำนองนี้เกิดขึ้นกับลูกบ่อยมาก ซึ่งลูกขอเล่าเอาสัก3เรื่องกันแล้วกันนะคะ เรื่องแรก ปกติทุกวันลูกจะตื่นมาสวดมนต์บูชาพระ แล้วก็สวดบูชาพระแม่คงคา พระแม่ธรณีพระแม่โพสพ น้ำดินข้าว ตั้งแต่ตี 4ถึง6 โมงเช้า ทุกวันลูกสวดมานานกว่า20 ปีแล้วค่ะ ซึ่งบนโต๊ะหมู่บูชาจะมีดินซึ่งเป็นตัวแทนของพระแม่ธรณี มีน้ำซึ่งเป็นตัวแทนของพระแม่คงคา และลูกก็นึกในใจว่าลูกอยากได้ข้าวพันธุ์ดีเพื่อมาเป็นตัวแทนพระแม่โพธิ์ศพ อยู่ๆก็มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นจริงๆค่ะ คือมีข้าวเปลือกงอกขึ้นในกระถางต้นไม้เก่าๆบนดาดฟ้าอย่างน่าประหลาดใจ โดยที่ไม่มีใครไปปลูกเอาไว้เลย ซึ่งต้นข้าวตอนนี้ขึ้นอย่างสมบูรณ์ออกรวงอย่างสวยงามมาก ลูกยังเก็บมาบูชา เป็นตัวแทนพระแม่โพสพจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เรื่องที่สองตั้งแต่ก่อนที่ลูกจะรู้จักวัดพระธรรมกาย ลูกได้ยิน กิตติศัพท์ของพระเดชคุณหลวงปู่วัดปากน้ำว่า หากใครมีรูปท่านไว้บูชาจะทำให้ทำมาค้าขึ้นทำให้ลูกอยากได้รูปท่านมาก แต่ไม่รู้จะไปเอาที่ไหน อยู่ดีๆก็มีคนงานที่บ้าน วิ่งถือรูปหลวงปู่วัดปากน้ำมาให้และบอกว่ารูปท่านปลิวมาอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ลูกจึงนำรูปท่านมาใส่กรอบบูชาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องที่สามจากเดิมลูกมีพระธาตุอยู่3 องค์ แต่ท่านเสด็จมาเพิ่มอีกเป็น9 องค์เมื่อลูกนำมาลอยน้ำพระธาตุแต่ละองค์ก็จะดึงดูดเข้าหากัน แล้วหมุนเวียนเป็นวงกลมเร็วๆรอบขันน้ำอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ อย่างลูกนี่มาเรื่องยายแล้วท่านเป็นผู้ที่เลี้ยงดูลูกแทนแม่มากกว่าญาติคนอื่นๆท่านเป็นคนใจบุญมากท่านชอบไปวัดถือศีลแปดอยู่เป็นประจำในบั้นปลายชีวิตท่านป่วยด้วยโรคชราได้จากไปด้วยวัย81 ปี ลูกมีกัลยาณมิตรท่านหนึ่งเป็นผู้ที่ชักชวนลูกเข้าวัด สงสัยแหละ เขาเข้าวัดตั้งแต่ปี 2528 เคยบวชธรรมทายาท ปัจจุบันเป็นเจ้าของคลื่นสถานีวิทยุ Dream Station FM 101.75 MHz เมกะเฮิรตซ์ จันทบุรี เขาได้นำรายการของทางวัดเช่นรายการธรรมะเพื่อประชาชน หลวงพ่อตอบปัญหารายการฝันในฝันเป็นต้น ไปถ่ายทอดในรายการของเขา เป็นคลื่นที่ชื่นชอบของแฟนๆรายการมากเจ้าค่ะ เขาเป็นผู้นำบุญที่ลุยทำหน้าที่อย่างเต็มที่ คำถาม บุพกรรมใดที่ทำให้ลูกต้องกำพร้าและมีชีวิตในวัยต้น และวัยกลางคนที่ลำบากมากคะ การที่ลูกอธิษฐานเก็บใบโพมาคล้องคอเนี่ยจะมีอานุภาพไปพอกับแม่ตามคุ้มครองลูกจริงหรือไม่คะ และต้นโพบนดาดฟ้าสองต้นเกี่ยวเนื่องกับพ่อแม่ลูกหรือไม่พ่อแม่ของลูก พ่อกับแม่ของลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ท่านเป็นอย่างไรบ้าง บุพกรรมใดทำให้ลูกขาดทุนในธุรกิจถึง100 ล้าน แต่มารอดพ้น วิกฤตจากเงินที่ได้มาจากที่ดินทุกๆครั้งคะ พลอยสีน้ำเงินอมม่วงก้อนที่มีคนนำมาเสนอขายลูกเป็นของชีปะขาวจริงหรือเปล่าคะ บุญใดทำให้ลูกได้ครอบครองพลอยสีน้ำเงินอมม่วงนี้อย่างง่ายๆสบายใจ พลอยที่ลูกได้มาครอบครองก้อนนี้เป็นชิ้นเดิมกับที่มีคนมาเสนอขายให้หรือเปล่าคะ มีกายสิทธิ์หรือไม่คะ และกายสิทธิ์ในพลอยคืออะไร มีลักษณะเป็นอย่างไร ทำอะไรได้บ้างคะ พระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพสพท่านมีจริงไหมคะ แต่มีจริงท่านมีลักษณะอย่างไรทำหน้าที่อะไรคะ การที่ลูกสวดบูชาท่านทุกวันท่านรับรู้ไหมคะ และการที่ลูกอยากได้ข้าวมาบูชาและมีต้นข้าวงอกให้เก็บข้าวได้เป็นเพราะเหตุใดคะ ทำไมลูกคิดอะไรลูกมักจะได้อย่างที่ตัวเองไม่คาดคิด เช่นพลอยข้าวเปลือกรูปหลวงปู่พระธาตุ และสำหรับรูปหลวงปู่ ทำไมลูกแค่คิดว่าอยากได้ ก็มีรูปท่านปลิวลอยมาที่บ้านเลยคะ ลูกเคยมีสายบุญกับท่านมาอย่างไรคะ ทำไมพระธาตุถึงแสดงปาฏิหาริย์เพิ่มขึ้นมาได้คะ พระธาตุที่เสด็จเพิ่มขึ้นท่านเสด็จมาด้วยวิธีการไหน มาจากที่ไหน และพระธาตุท่านมีกายสิทธิ์หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่ หรือไม่คะ อะไรเป็นเหตุปัจจัยพระธาตุเสด็จไปอยู่กับคนคนนั้นคะ คุณยายลูกตายแล้วไปไหนมีสภาพเป็นอย่างไรบ้าง ท่านได้รับบุญที่อุทิศไหมคะ ท่านอยากให้ทำบุญอะไรไปให้เพิ่มไหมคะ ทำไมลูกถึงรักการทำบุญมาก แต่มีอุปนิสัยไม่ยึดติดครูบาอาจารย์ และชอบแสวงบุญไปเรื่อยๆการที่เป็นอย่างนี้จะมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรคะ ลูกและลูกติดสามีเคยผูกเวรกันมาหรือไม่ เหตุใดเขาถึงเกลียดลูกมากในช่วงแรกและเราสามารถเขาก็ได้ดีในตอนหลังคะ ลูกและสามีคนปัจจุบันเคยมีบุพกรรมเกี่ยวพันกันมาอย่างไร จึงต้องมาเจอกันโดยที่ต่างฝ่ายต่างก็มีลูกติดกันมาแล้วคะ ลูกสามีเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร กัลยาณมิตรของลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรนี่ใช่เลยเนี่ย มีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม ปัจจุบันมีบุญที่จะบวชตลอดชีวิตหรือไม่มีผังบวชหนาแน่นแค่ไหน หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า ลูกต้องกำพร้าและมีชีวิตวัยต้นวัยกลางลำบากมากเพราะ กรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีตสมัยที่ลูกเป็นผู้ชาย เมื่อทำผู้หญิงท้องมีลูกแล้วก็ไม่รับผิดชอบ กับกรรมที่เคยเกิดในสังคมเกษตรกรรมแล้วเลี้ยงสัตว์ไว้ขาย โดยลูกมันไปขายบ้างหรือขายแม่สัตว์บ้างเป็นต้น มารวมส่งผลให้กรรมพระจ้า กรรมตระหนี่ในช่วงต้นและช่วงกลางของชีวิตนี่พึงฟังให้ดีทีเดียวนะจ๊ะ และมักจะพูดกับคนที่กำลังจะ ทำบุญว่า ไม่ต้องทำบุญมากหรอกแค่นี้ก็พอแล้วคือตระหนี่หวงทรัพย์แทนเขา มาส่งผลจ้ะ เลยลำบากตอนช่วงต้นกับช่วงกลาง แต่ว่ามามีชีวิตดีตอนช่วงถัดมาเพราะ ภายหลังได้มาเจอหมู่คณะ นี่หมู่คณะเรานี่แหละ ได้ฟังธรรมจนเข้าใจเรื่องบุญ เลยทำให้เปลี่ยนนิสัยมาทำบุญอย่างเต็มที่ บุญนี้มาส่งผลในตอนท้ายจ้ะ ลูกอธิษฐานเก็บใบโพมาคล้องคอนั้นก็ไม่เกี่ยวกับการที่ พ่อและแม่จะตามมาคุ้มครองจ้ะ เป็นเรื่องของความเชื่อเท่านั้นแหละ ต้นโพบนดาดฟ้าก็เกิดจากมูลของนก ที่มาถ่ายเอาไว้ ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ให้มาจ้ะ แม่ตายแล้วก็วนเวียนเป็นภูมิมเทวาอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ไม่อาจจะรับบุญได้ ไม่มาเกี่ยวข้องกับตัวลูกด้วย ส่วนพ่อก็ไปเกิดแล้ว ในยมโลก ของมหานรกขุมห้าด้วยกรรมดื่มสุรา กำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ทุกข์ทรมานมาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาจ้ะ ลูกขาดทุนในธุรกิจถึง100 ล้านแต่มาฟื้นได้จากที่ดินเพราะ กรรมในอดีตที่เคยไปห้ามคนทำบุญด้วยเงินก้อนใหญ่กับวัดแห่งหนึ่ง แต่ต่อมาได้เจอบุญได้เข้าใจเรื่องบุญขึ้น มาเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตศึกษาเรื่องบุญ จึงได้ถวายแผ่นดินให้หมู่คณะ สร้างอารามที่เป็นศูนย์สาขา ด้วยความปลื้มปิติยินดีในผลนั้น บุญนี้ได้มาส่งผลให้ฟื้นตัวได้จากแผ่นดินจ้ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ ทำอย่างไรได้อย่างนั้น พลอยสีน้ำเงินอมม่วงก้อนที่คนนำมาเสนอขายลูกนั้น ไม่ใช่เป็นของชีปะขาว แค่เป็นของที่ขุดได้จากธรรมชาติเหมือนพลอยทั่วๆไปเลยจ้ะ ลูกได้ครอบครองพลอยสีน้ำเงินอมม่วงอย่างง่ายๆสบายๆเพราะ บุญเก่าที่ทำทานมาหลายอย่าง บวกกับคำอธิษฐานในปัจจุบัน ที่อยากจะได้พลอยสีน้ำเงินอมม่วงนี้ จึงทำให้สมหวังจ้ะ พลอยที่ลูกได้มานี้เป็นคนละชิ้นกับคนที่นำมาเสนอขายจ้ะ พลอยก้อนนี้ไม่มีกายสิทธิ์ เป็นพลอยก้อนดิบธรรมดาเหมือนพลอยทั่วๆไปจ้ะ แต่ว่ากายสิทธิ์ก็มีอยู่ในพลอยบางก้อนนะ แต่ว่า บารมีเนี่ยของกายสิทธิ์ แก่อ่อนนั้นน่ะบารมีแก่อ่อนของกายสิทธิ์นั้นขึ้นอยู่กับบุญของเจ้าของ กายสิทธิ์ในพลอยนี้เป็นส่วนเสริม แต่บุญของเจ้าของเป็นหลัก จะช่วยเสริมบารมีกับเจ้าของ ที่ได้ทำบุญเอาไว้เนี่ยสมปรารถนาตามกำลังบุญของเจ้าของจ้ะ พระแม่ธรณีพระแม่คงคาและพระแม่โพสพนั้น เป็นความเชื่อของผู้ที่นับถือในเทวนิยม ศาสนาที่มีเทพเจ้า สมมุติขึ้นมาเพื่อยึดเป็นที่พึ่งทางใจ ว่าสิ่งเหล่านี้ได้ช่วยอุ้มชูชีวิตขึ้นมาให้เจริญรุ่งเรือง ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับนางธรณีในวันตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นางธรณีนั้นเกิดจากบารมีของพระองค์ท่าน บันดาลให้เกิดขึ้นมาเฉพาะกิจเท่านั้น เฉพาะกิจ แล้วก็พอเสร็จกิจปราบมารได้แล้วก็ หายไป ตอนนั้นการกราบบูชาท่านเหล่านั้นจึงไม่มีผล ไอ้ที่ไม่มีผลเพราะท่านไม่มีตัวตนไง แต่ที่ลูกอยากได้ข้าวมาบูชาแล้วเกิดมีต้นข้าวงอกเกิดให้เก็บข้าวได้นั้น ก็เป็นเหตุบังเอิญอีกเช่นเดียวกับต้นโพคือ นกมันนี่นะ มันไปท้องนา แล้วมันก็ไปกิน ข้าว เปลือก แล้วมันก็บินผ่านมา ที่บ้านลูกนี่แหละ มันก็ ฝากฝังเอาไว้ แล้วก็ขึ้นมานี่แหละจ้ะ เรื่องมันก็เหมือนกับต้นโพนี่แหละ ลูกมันจะได้สิ่งที่เคยที่คาดคิดเสมอเช่นได้พลอยได้ข้าวเปลือกได้รูปหลวงปู่พระธาตุเพราะ บุญที่ได้ทำมากับหมู่คณะในอดีต ภายหลังจากที่ได้มาเจอหมู่คณะจนเข้าใจเรื่องราวความจริงของชีวิตแล้วก็ทุ่มเททำบุญอย่างเต็มที่และก็ทำทันที บุญนี้ก็เลยบันดาลให้เกิดขึ้นตามความปรารถนาในปัจจุบันของลูกเลยจ้ะ ส่วนรูปของพระเดชพระคุณหลวงปู่แค่ลูกอยากจะได้แล้วมีรูปท่านลอยมาติดที่บ้านเลยเพราะ ลูกตัวลูกเองมีสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่และหมู่คณะมาในอดีต กับบุญที่เมื่อได้มาเจอหมู่คณะแล้วก็ทำบุญอย่างเต็มที่และทันทีโดยไม่ลังเลใจมาส่งผลดลบันดาลจ้า พระธาตุแสดงปาฏิหาริย์เพิ่มขึ้นมาได้เพราะท่านเสด็จมาเองบ้าง หรือแตกตัวออกเองด้วยพุทธานุภาพบ้าง รวมทั้งจิตที่เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบันดาลให้เกิดขึ้นอีก อีกทั้งพระธาตุนี้ก็จะมีเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยคอยรักษาอยู่ แต่ไม่มีกายสิทธิ์จ้ะ คุณยายลูกตายแล้วแบบหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทองของชั้นดาวดึงส์เฟส2เป็นเทพธิดาสุดสวยด้วยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา ทำทานรักษาศีลอยู่เป็นประจำจ้ะ แต่รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ยิ่งทำให้มีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น ตอนนี้ท่านอยากได้บุญเยอะๆเพราะเห็นผลแห่งบุญ แต่นั้นเมื่อลูกทำบุญทำบุญแล้วก็ควรจะอธิษฐานอุทิศบุญไปให้ท่านบ่อยๆจ้ะเพราะท่านอยากได้บุญเยอะๆลูกรักการสร้างบุญมากแต่มีอัธยาศัยไม่ยึดติดครูบาอาจารย์ และชอบแสวงบุญไปเรื่อยๆเพราะมีอัธยาศัยรักการสร้างบารมี ที่ติดมากับหมู่คณะในอดีต กับปัจจุบันที่เห็นทุกข์ภัยของชีวิต จึงทำให้รักการสร้างบุญ แต่ที่ลูกไม่ยึดติดครูบาอาจารย์เพราะลูกยังไม่ได้สนใจในการศึกษาธรรมะ และฟังธรรมอย่างจริงจังคิดแต่จะทำทานอย่างเดียว แต่ยังไม่สนใจที่จะศึกษาธรรมะ กับพระอาจารย์รูปใด ได้แต่ทำทานบารมีเป็นส่วนใหญ่เนี่ยตามทันไหมจ๊ะ การที่เป็นดังนี้ก็จะทำให้รวยเนี่ยเพราะทานบารมีที่ลูกทำโดยไม่ ยึดติดครูบาอาจารย์ แต่ว่าจะขาดปัญญาบารมีเพราะไม่ได้ศึกษาธรรมอย่างจริงจัง ตามทันไหมจ๊ะ ทำให้เป้าหมายของชีวิตทั้งในชาตินี้และชาติหน้าไม่ชัดเจนเพราะไม่มีความรู้นี่ ทานบารมีนั้นน่ะอาจ ก็ทำให้รวยแต่ก็เพราะไม่มีปัญญาบารมีกำกับอาจจะทำให้หลงทางไปได้ง่าย รวยจริงแต่อาจจะไปอยู่คนละเส้นทาง คือกลับไปสู่วงจรเดิมที่ทำให้ชีวิตลำบาก เช่นแม้รวยแต่อาจจะใช้ทรัพย์ไม่เป็น เพราะไม่มีดวงปัญญากำกับ ลูกและลูกติดสามีไม่ได้ผูกเวรกันมา แต่เป็นเหตุปัจจุบันที่ลูกติดสามีเกรงว่าจะมาแย่งความรักของพ่อจากเธอไปเท่านั้นแหละ แต่ว่าปัจจุบันลูกเป็นคนอดทน ให้อภัย และก็ทำแต่ความดีต่อเธอ จึงชนะใจเธอในที่สุด ทำให้เข้ากันได้ในภายหลังจ้ะ ลูกและสามีมาเจอกันโดยต่างก็มีลูกติดด้วยกันทั้งคู่เพราะ ในอดีตก็เคยเป็นสามีภรรยากันถึงมาอยู่ด้วยกัน เมื่อทะเลาะกันทีหนึ่งก็เลิกกันทีหนึ่ง ในชาติที่ผ่านมา และต่างคนต่างก็ไปมีใหม่ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ในการไปหาคู่ในอุดมคติ จึงกลับมาคืนดีกันในภายหลัง นี่ได้เท่าเดิม ทำให้ชาตินี้นะมาเจอกันด้วยสภาพอย่างนี้จ้ะ ไอ้ผังนั้นมาติดมา ลูกสามีก็สร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงได้ทำอย่างเต็มที่ เมื่อ ลูกได้เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตดังที่ได้กล่าวมาแล้วจ้ะ กัลยาณมิตรของลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยบางชาติก็เป็นกองเสบียง บางชาติก็บวชกับหมู่คณะ เมื่อบวชแล้วก็ทำงานเผยแผ่ โดยมีผังบวชได้ระดับหนึ่งเพราะเป็นคนขี้วิตกกังวล ดังนั้นถ้าจะบวชให้ได้ตลอดชีวิตก็ต้องใช้กำลังใจสูง หรือใช้สองคำเมื่อบวชแล้วว่า อย่าสึกถูกต้องจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามที่ไปดุสิตบุรีวงมนต์วิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.